สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนสายๆพี่น้องจ๋าสิบโมงกว่าแล้ว บรรยากาศก็มืดฟ้ามืดฝนคือเก่า เป็นตาฝนสิตกก็บ่ตก สิพาพี่น้องเลาะทุ่งนา หลังจากที่ดำนาแล้ว ดำนาแล้วเบิดแล้วข้าวก็เขียวเบิดแล้วพี่น้องเห็นบ่ นี่ ข้าวเขียวเต็มทุ่งแล้ว หางก็ดำแล้วเมื่อกี้มือเขียวเบิดแล้วนี่ นายายลีก็เริ่มเขียวแล้ว เนาะ แต่ว่าน้ำแห้ง ฝนบ่ตก น้ำคอนปลาคอนเบิดแล้ว นาบ่าวหมีหางก็ดำแล้วเขียวเบิดแล้วเด้ บ่ได้ยากเนาะ อืม บ่อนแห้งก็แห้งน้ำ อืม เริ่มแตกกกแตกกอ ดำนาปีนี้แป๊บเดียว แล้วเนาะ ก็ถือว่าไวพอสมควรอยู่ แต่ว่าแถวนี้น้ำหลาย ส่วนใหญ่ก็ปล่อยน้ำออก ปล่อยน้ำออกจนแห้ง นี่แถวนาไฮยาว ดำหลังโม มันติดแล้วกำลังเริ่มเขียว บ่เกินสามมื้อ มื้อนี้ก็ขึ้นมาเถียงฝั่งนี่ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ยายบุญได้ขึ้นมา กับกับน้องเหมย มาเลี้ยงวัว ตะกร้าก็ดำแล้วแล้ว อืม อืม ตะกร้า ยังเหลืออยู่ตะกร้าให้เดียวนี่แหละ ที่มีกล้า บรรยากาศดีดี แต่ละมื้อมืดฝนบ่แดด ลมเย็นๆ อันนี้ฮะก็ดำแล้วมื้อ วันก่อน ตะกร้า กาเหลืออยู่หน่อยเดียวก็สิไปดำนาฝั่งนั่น นายายรวย แต่มันบ่มีน้ำรอฝนตกพู้นล่ะ บ่ฮู้ว่าสิได้ดำบ่ แต่ว่าคนที่บ่ทันแล้วก็หลายในแถวบ้าน เพราะเขาเจ้าบ่มีน้ำดำเฮือน ฝนบ่ตก ฝนตกแต่ละมื้อก็บ่แห้ง พากันสูบน้ำในสระนี่ก็บกไปครึ่งหนึ่ง สบายดียายบุญ เอาไปเลี้ยงงัวมาละติ
หักขึ้นมา
หังก็ขึ้นมา แต่ละมื้อก็ยายบุญมาเลี้ยงงัวพี่น้อง เอาน้องเหมยไปใส่คือบ่เห็น
ก็คือชวันบ่
เขาขึ้นสวรรค์ไปยัง
บ่จังเขา
เขาพาไปไป ยายเรามาสับหญ้าเสียหญ้าออกจนเบิดแป้นเอิดเติดพี่น้องจากที่หกหกแล้วเรามาปลูกได้บัดนี้จักเราปลูกหยังนี่ ปลูกหอมต้นหอม ปลูกมะพริกมะเขือ แล้วปลูกเรียบร้อยแล้ว หอมแดง นี่แล้วก็เอามะพริกมาปลูกมะเขือมาปลูก หน่อกล้วย อันนี้ก็มีแต่กอไผ่ปลูกเด้อพี่น้องนี่ กอไผ่ปลูก เกลือป่าไอ้บุญแต่ละมื้อนะมื้อนี้เกลือละ ตักลงมาเกลือดู ให้อาหารปลาว่าสิเอาอาหารปลาลงมา ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ ปล่อยปลาตะเพียนก็ปล่อยปลาเข็งลงไปเนาะซื้อปลาเข็งมาสองร้อยตัวบ่ต้องเต็มเด้อหลังจากที่ดำนาแล้วก็มีแต่ขึ้นมาเลี้ยงงัวอะไรอยู่ฝั่งนี้ว่าหลายมันกินบ่เบิด ปีก่อนน่ะเลี้ยงหลายหลาย ทั้งปลาตะเพียนปลาทับทิม ทั้งปลาใน ทั้งปลานิล สุดท้ายเขามาลักกินเบิด เขามาลักเอาช่วงเกี่ยวข้าวผมบ่มีเวลาขึ้นมา ช่วงดำนาแล้วก็ขึ้นมาซุมื้ออยู่ ปลา และปีที่แล้วบ่ได้ปล่อย ปีนี้ก็เลยเอามาปล่อยอีกมันเคยได้กินว่าแต่คนย่างมา แตกสวดๆมาโลดบ่มีมาก็บ่เห็นไผบัดมาถามยายบุญว่าเขาขึ้นสวรรค์เบิด จะเข้าไปหยัง ค่ำมาก็ไล่งัวเข้าคอก ตื่นมาก็ขึ้นมาเลี้ยง หลังจากที่ดำนาแล้ว หน่อไม้มันก็ขึ้นสูงเบิดแล้ว หน่อไม้ อยู่ข้างบันไดเลย หน่อไม้บงพี่น้อง มันบ่มีหนาม นี่ สองหน่อก็พอแกงแล้ว มีหอดแหนงมันเนี่ย นั่น หน่อไม้ หน่อไม้บง หน่อไม้ไล่ มันขึ้นเหี่ยวขึ้นสูงเบิดละ อยู่ฝั่งนี่เดินกว้าง หม่องเลี้ยงงัวหลาย ที่ก็เหลือแค่นี้แหละพี่น้อง บริเวณเท่าที่เห็นนี่ หมากสีดาต้นนี้ก็เป็น ยี่สิบกว่าปี สามสิบปีแล้วเด้ สมัยตั้งแต่ยังน้อยผมยังเป็นหมากเสย กำลังเป็นหมากน้อยเนี่ย ต้นมันแก่จนมันตาย ต้นม่วงก็หลายต้นอยู่ สมัยตะกี้ก็เถียงอยู่นี่ล่ะ เถียงหลังเก่าอยู่ตรงนี้ ปีที่แล้วก็ปลูกหมากแตง หมากแตงสุกกองอยู่ แต่ว่าปีนี้ก็ปลูกได้พี่น้อง แต่ว่ากำลังลามเครือ แตงไทยพุ่น คุณยายมาเสียหญ้าซับหญ้า ส่วนใหญ่แถวละแวกนาบ่าวหมีก็สิแล้วเบิดซุเจ้า แต่ว่าแถวบ้านแถวใกล้นี่นะเขาเจ้าก็บ่ทันแล้วเด้ บางเจ้าบ่ทันได้ดำก็มีพี่น้อง แล้วแต่ผู้แล้ว น้ำนั่นนี่ก็จนแห้งพากันนั่นสูบน้ำลงให้นา พากันมาดำเขาใส่อีก ปลูกหมักถั่วหมักแตงพร้อมด้วยพี่น้องกำลังเป็นหมาก กำลังเป็นหมากกำลังออกดอก หมากถั่ว ส่วนใหญ่แต่ละปียายรวยเราก็ปลูกซุปี เดี๋ยวเบิดรุ่นนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ปลูกหมากถั่วปีเนาะ จนเกี่ยวข้าวแล้วยังได้กินอยู่เด้ หมากแตง หมากแตงก็หั้นก็สิมาเฮ็ดข้างใส่ จนมันลามเครือลงดิน เวลาขึ้นมาฝั่งนี่ก็อย่างน้อยก็มีหมากถั่วตำหมากแตงตำ ผักหอมก็มี ผักอีตู่ ไว้ใส่หมก ไว้ใส่อั่นหมกปลาเข็งหน่อย แต่ว่าน้ำแถวนี้มันแห้งอะเด้พี่น้อง มันเริ่มแห้งกันแล้ว ตอนฝนตกน่ะปลาขึ้นหลายหลายปลาเข็ง แต่บ่ฮู้ว่าตอนนี้น่ะมันมีชีวิตรอดบ่ น้ำเริ่มแห้งเบิดแล้ว คันฝนตกลงมาก็สิได้ไปดำนาอีกฝั่งนั่น เพราะว่าปีนี้เฮ็ดหลายกว่าเก่ากลับไปเฮ็ดฝั่งนั้น ตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ดดอกแต่ว่าพ่อน้องเหมยไปไถไว้ ก็เลยได้สิไปได้ไปดำฝั่งนั้น กล้าก็เหลืออยู่ครึ่งไร่บรรยากาศดีคักพี่น้อง เถียงนาฝั่งนี่นะบ่เคยคำว่าร้อน เย็นเนาะ นี่หม่องพักผ่อนยายบุญ หลังจากที่ไปเลี้ยงงัวมา ก็นอนเย็นสบาย อยู่ใต้ร่มค้อ มีเปนอน กินข้าวเที่ยงหรือยังยายบุญ
ยัง
สิบเอ็ดโมงแล้ว เพิ่นไปเลี้ยงงัวก็ประมาณแปดโมง สิบเอ็ดโมงกับพัก ค่ำๆบ่ายสองบ่ายสามก็ไปปล่อยงัว สี่ห้าโมงก็ไล่เข้าคอก มื้อนี้คุณยายจักไปจั่งใดบ่เห็น นึกว่าขึ้นมาเถียงฝั่งนี้ก็บ่เห็น เมื่อวานเราขึ้นมาพี้ เพิ่นมาปลูกผักเพิ่น แล้วมาเลี้ยงงัวแต่ละมื้อแล้วก็ถือติบข้าวมา แนวกินถือมา มื้อนี้จักเพิ่นได้หยังแนวกินบุ หมากม่วงเบิดยังบุญ
นี่ยังหมักหนึ่ง
อืม
ยัง
ดีคักพี่น้องอยู่นี่นะบ่มีคำว่าแดดเด้ ยามแดดก็มันห่มตลอด ยันค่ำพู้นแหละ ใบมันหลาย ใบข้อเบิ่งแหน่ แต่บ่มีหมาก ต้นหมากม่วงก็มีหมากม่วงก็มี อยากกินส้มก็มีหมากม่วงแต่ว่าอยู่ต้นอื่นเบิดแล้วเด้เนาะแต่หมากม่วงอันนี้มันงันมันสุกซ่านี่ยังมีอยู่มะม่วงปุ่นทั้งปุ่นยังมายังยังอยู่เด้เออยังหลายหน่วยอยู่เนี่ยเวลาอยากกินส้มมะม่วงของเรามันดกแต่ด้านล่างอืมยังยังอยู่อุ้ยสุกแล้วจนมันสิล่นยายบุญนี่ก็ดีอุ้ยสุกแล้วก็ยังหยาบอยู่เบิ่งแน่พี่น้องมะม่วงสุกนี่ยังยังอยู่นั่นยังหลายหน่วยอยู่นี่อันนี้บ่สุกง่ายเด้ยังอันบ่ทันได้แก่ประมาณเดือนหน้ายังเหลือประมาณสิบกว่าลูกได้เนี่ยสามลูกเอาไว้กินส้มบัดยายบุญแล้วขึ้นมาเลี้ยงงัวอืมมะม่วงอุ้ยหน่วยนี้แม่นสุกแล้วบ่อุ้ยสุกแล้วสุกแล้วนะจ๊ะสองลูกเอาเมื่อให้คุณยายกินกับข้าวหน่วยนี้ก็สุกแล้วก้นสอดเนี่ยปิดได้เลยก้นสอดแล้วเหลืองเหลือบ่กี่ลูกเหลือประมาณเจ็ดแปดลูกบ่ทันสุกเนาะนี่มะม่วงเก็บสดๆจากต้นเริ่มสุกเบิดแล้วคันบ่เก็บมันก็หล่นเด้จากทุ่งนาโล่งๆตอนนี้ดำเบิดแล้วพี่น้องเอาไว้กินเจ๊บุญเอาหมกม่วงสุกแล้ว นั่นแหละพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วท่านผู้ชมสบายดีหลังจากที่ดำนาแล้วผ่านไปอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็สิได้เกี่ยวข้าวแล้ว